เอาใจแฟนมิตซูนะครับวันนี้เอา Triton Mega Cab 2.5 นะครับปี 2012 ไม่เป็นเจ้าของนะฮะ คันนี้ 169,000 บาทฟรีโอนนะครับฟรีต่อภาษีฟรีจัดส่งฟรีทั่วประเทศตัวรถสวยจัดๆการันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับนี่แบบนี้สีเทาควันบุหรี่นะครับ อันนี้ทรงเดิมทรง standard เลยนะครับนะฮะเครื่องดีเซล5 speed นะฮะเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคนเอาไปใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ ใช้ในสวนในไร่นะฮะเป็นผู้รับเหมาหรือว่าจะเอาไปใช้งานในครอบครัวก็ได้ฮะทำงานบริษัท เสาร์อาทิตย์ไปขายของขายอะไรอยากได้กระบะนะครับราคาแสนกว่าบาทแสนกลางๆที่สบายใจว่าซื้อไปแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะ มีชนมาไม่ต้องกลัวว่าจะมีจมน้ำมาคันนี้ผมคัดสภาพให้แล้วนะครับ นะฮะร้านเราชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลอง7อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ ผมถ่ายให้ค่อนข้างช้าค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะอยากให้ทุกท่านได้รถดีๆได้ของดีๆไปใช้นะครับนะฮะรถดีเลย พวกรอยขนมงขนแมวที่ผมเคลียร์ออกให้หมดละนะครับ เริ่มจากท้ายก่อนนะครับ ด้านท้ายนี่ก็สปอตเดิมเลยนะครับเห็นไหมฮะมีสปอต3จุด นะฮะตรงนี้มี2จุดเห็นไหมด้านข้างเห็นไหมครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะฝั่งขวากันบ้างนะครับคือรถเนี่ย มันจะมีให้เทียบกันซ้ายขวาเนาะครับผม นี่3จุดแล้วก็ตรงสันนี้2จุดนะครับ liner ของ Mitsubishi Motor นะครับ liner แท้นะครับ นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือนะครับในช่องเนี่ย กดที่รูปผมนะจะมี 3,800 กว่า คลิปวิดีโอที่เราทำและบริการลูกค้ามาทั่วประเทศนะครับตลอดเวลาที่เราทำผ่านมา แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ถ้าแชทแล้วบางทีมันไม่เด้งช้านะครับ โทรได้เลยนะครับ 0631529928 ผมขึ้นเบอร์ให้แล้ว นะฮะและใครไม่อดไม่ทันอกทันใจอยากจะมาดูที่ร้านนะครับมุมล่างซ้ายนะสีเขียวผมปักหมุดให้แล้วนะครับ กดปุ๊บจะกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านนะครับตำแหน่งร้านจะอยู่ตรงข้ามวัดราชสัทธารามลำลูกกาคลอง7อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ภายในเรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีทำคาสปาคันนี้จัดว่าเป็นรถสวยจัดเพราะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ หล่อๆเลยนะฮะหล่อๆเลยครับ ทำให้ดีๆนะครับ เบาะแคปมีนะครับหลังคาถอดทำให้สะอาดๆเลยครับคันนี้ นะฮะ หล่อจัดเลยคันนี้นะฮะราคาถูกด้วยนะฮะทั้งสวยทั้งถูก รถดีเซลใช้ไปเถอะ นะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายไล่ของเหลวดีๆนะเช็คความร้อนดีๆนะใช้ได้เป็น10 ปีสบายๆเลยครับ จะซื้อไปทำบุญนะฮะ ให้ถวายวัดไว้ขนของขนนู่นขนนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาหน้าให้นะครับ เลขไมล์นะครับ200,000นิดๆกระจกไฟฟ้านะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าเจ้าของเดิมเขาโดนน้ำยาอะไรไม่รู้นะฮะ ถ้าไม่ซีเรียสก็มันไม่มีผลอะไรฮะ ไม่มีผลอะไรนะครับ อ่ะ มาดูฮะไฟหน้าใสๆเลยนะครับคันนี้ นะฮะคลิปผมจะค่อนข้างยาวทำละเอียดให้เพราะว่าคลิปเนี้ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเดี๋ยวไปต่างประเทศด้วยนะครับลูกค้าอยู่ต่างประเทศก็มีนะครับ คันหน้าซูมให้ชัดๆเลยเห็นไหมครับไม่สปอตน็อตไม่ขยับเหลี่ยมน็อตไม่ถลอกนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับไล่ให้ดู โคนฝาโปร่งเดิมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มีความสะอาดแล้วก็มีความเก่าจากการใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องนะฮะไม่เคยแกะนะครับเห็นไหมน็อตจะมีพวก ช็อคสีชมพูแต้มอยู่นะฮะไม่เคยเปิดฝานะครับเทอร์โบเดิมเห็นไหมฮะ มีช็อค QC marking สีฟ้าสีชมพูแต้มอยู่นะครับพวกเนี้ย คันนี้ได้รถดีเลยใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าคุ้มมากเลย นะครับเนี่ย เม็ดอาร์คเม็ดสปอตเห็นไหมฮะเดิมๆแบบเนี้ย รถเดิมดูง่ายครับนะฮะ สวยจัดๆเลยนะครับฝาหน้าเดิมจะต้องใต้ฝาจะมีเม็ดสปอตรูกลมๆอะไรพวกนี้ฮะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ นะเครื่องตัวนี้128แรงม้าครับออกมาตอนแรก116แรงม้าแล้วเขาพอเป็นปี2010เนี่ย เป็นกระบะสูงเนี่ยเขาจูนมาใหม่เป็น128แรงม้านะครับนี่ ป้ายลพบุรี มีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับลองขับได้เลยผมทำคลิปวันที่4กุมภาพันธ์69นะครับอยู่ไม่นานราคานี้บอกได้เลย สำหรับคนที่ต้องการรถไม่มีชนสบายใจเป็นรถกิฟหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมบอกก่อนคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสดได้ราคานี้เลย169ไม่มีบวกอะไรเพิ่มไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ โอนฟรีต่อภาษีฟรีส่งฟรี จะไฟแนนซ์ได้ไหมจะไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวลูกค้าชำระเฉพาะค่าประกัน นะส่วนค่าโอนค่าอะไรทางร้านออกให้ นะครับชำระเฉพาะค่าประกันประมาณ10,000 กว่าบาทเตรียมเงินดาวไว้ประมาณ10,000 17,000 18,000 19,000แถวๆนี้ นะครับก็จบได้เลย ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าบางท่านบางร้านฟรีดาวน์ว่าเขา อัพราคาดาวไปในราคาผ่อนแต่ที่นี่ โหลดราคาให้ถูกและแจ้งทุกอย่างแยกทีละจุดทีละจุดทีละจุดลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับไม่มีรับลวงพรางบอกตรงๆไม่มีหมกเม็ด นะครับอ่ะ ชอบสนใจรีบมาครับทรงนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะว่ารถสวยจัดเลยผมถ่ายให้ดูละเอียดแล้วนะครับเรียนเชิญครับ